ถ้าวันหนึ่ง โลกนี้ไม่มีเงินสดเหลืออยู่อีกต่อไป เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไร คำถามนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเปลี่ยนแปลงนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ โดยที่หลายคนแทบไม่ทันได้สังเกต ตั้งแต่วันที่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อสแกนจ่ายค่าของด้วยพร้อมเพย์พฤติกรรมการใช้เงินก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราไม่ต้องพกธนบัตรที่ยับยู่ยี่ หรือเหรียญหนักๆเต็มกระเป๋าเหมือนเมื่อ 10-20 ปีก่อน ทุกอย่างกำลังถูกแทนที่ด้วยการแตะ การสแกน และการเคลื่อนไหวของตัวเลขบนหน้าจอที่แสดงออกมาเป็นเงินในโลกดิจิทัล ความสะดวกสบายคือสิ่งแรกที่ทำให้ผู้คนยอมเปลี่ยนวิถีการใช้เงิน ลองนึกย้อนกลับไปสมัยที่เราซื้อกาแฟสักแก้ว เราต้องล้วงกระเป๋า ควานหาธนบัตร หรือบางครั้งก็ต้องรอเงินทอน แต่ปัจจุบันเพียงแค่ยกมือถือขึ้นมา สแกน QR Code ไม่กี่วินาที ทุกอย่างก็เรียบร้อย และยังมีประวัติการใช้จ่ายบันทึกไว้ชัดเจน ตรวจสอบย้อนหลังได้ในทันที สิ่งเหล่านี้คือความสะดวกที่เงินสดไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ การใช้เงินดิจิทัลยังช่วยลดปัญหาอาชญากรรมบางประเภทได้อย่างมาก เช่น การปลอมแปลงธนบัตร หรือการโจรกรรมเงินสดที่เคยเป็นเรื่องปกติในอดีต เพราะเมื่อเงินไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้ การขโมยหรือยักยอกก็ซับซ้อนขึ้น ต้องอาศัยทักษะทางเทคนิค และเสี่ยงถูกตรวจสอบได้ง่ายขึ้น แต่เมื่อเราก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น ด้านมืดของมันก็ปรากฏชัดขึ้นเช่นกัน การพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีทำให้สังคมเปราะบาง ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าหากวันหนึ่ง แอปพลิเคชันธนาคารล่มพร้อมกันทั้งประเทศเหมือนที่เคยเกิดขึ้น ผู้คนไม่สามารถโอนเงิน จ่ายบิล หรือแม้แต่ซื้อของในร้านสะดวกซื้อได้ สุดท้ายก็ต้องหันกลับไปถามกันว่า มีใครพกเงินสดอยู่บ้างไหม เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า หากเราไม่มีเงินสดหลงเหลือเลย สังคมอาจหยุดชะงัก เพียงเพราะระบบล่มไม่กี่ชั่วโมง อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล เราอาจคิดว่าการจ่ายเงินผ่านมือถือเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับผู้สูงอายุในชนบท หรือแรงงานบางกลุ่มที่ไม่คุ้นชินกับสมาร์ทโฟน การเข้าสู่สังคมไร้เงินสดกลับเป็นอุปสรรคใหญ่ พวกเขาเสี่ยงที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถูกจำกัดโอกาสทางเศรษฐกิจ เพียงเพราะไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ และสิ่งที่หลายคนกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัว ทุกครั้งที่เราจ่ายเงินดิจิทัล ข้อมูลจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด ไม่ว่าเราจะซื้ออะไร ที่ไหน และเมื่อไหร่ สิ่งนี้อาจเป็นประโยชน์ในแง่ของการตรวจสอบทุจริต แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือการเปิดเผยชีวิตส่วนตัวด้านการเงินอย่างสิ้นเชิง หากในอนาคตเงินกลายเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง หรือที่เรียกว่า CBDC รัฐบาลจะสามารถติดตามทุกการเคลื่อนไหวทางการเงินได้อย่างละเอียด เราอาจไม่มีความเป็นส่วนตัวเหลืออยู่เลยในการใช้จ่าย ลองจินตนาการต่อไปว่า หากเงินสดหายไปจริง ๆ เงินจะไม่ใช่ธนบัตรหรือเหรียญที่จับต้องได้อีกต่อไป แต่จะเป็นเพียงข้อมูลที่วิ่งไปมาบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และเซิร์ฟเวอร์กลางของธนาคาร เมื่อเงินกลายเป็นข้อมูล รัฐหรือองค์กรผู้ควบคุมระบบก็สามารถใส่เงื่อนไขต่างๆ ลงไปได้ เช่นการโอนเงินช่วยเหลือ ที่กำหนดให้ใช้ได้เฉพาะซื้ออาหาร ไม่สามารถซื้อบุหรี่หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ หรือแม้แต่การกำหนดวันหมดอายุของเงิน เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนรีบใช้เงิน ไม่สามารถเก็บสะสมได้ตามใจชอบ อำนาจของเงินในลักษณะนี้ไม่ได้อยู่ในผู้ถือครอง แต่อยู่ในมือของผู้ควบคุมระบบอย่างสิ้นเชิง หลายประเทศกำลังทดลองเดินบนเส้นทางนี้ จีนได้เริ่มใช้งานหยวนดิจิทัลในบางเมือง สวีเดนก็มีโครงการ e-krona ที่กำลังทดสอบ ขณะที่ประเทศอื่น ๆ อาจยังลังเล แต่แนวโน้มชัดเจนว่าการลดการใช้เงินสดคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกทั้งโลกกำลังมุ่งไปสู่ยุคที่เงินเป็นเพียงข้อมูลทางดิจิทัล และคำถามใหญ่ก็คือ เมื่อถึงวันนั้นจริง ๆ เราจะพร้อมใช้ชีวิตแบบนั้นหรือไม่ ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ การเงินดิจิทัลทำให้ระบบโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การฟอกเงินและการเลี่ยงภาษีจะทำได้ยากขึ้น การจัดเก็บภาษีของรัฐก็มีความแม่นยำมากขึ้น เศรษฐกิจอาจหมุนเวียนได้เร็วกว่าเดิม แต่ในมุมของนักสังคมวิจารณ์ นี่คือก้าวแรกของการเข้าสู่สังคมที่ถูกควบคุม ทุกการเคลื่อนไหวของประชาชนสามารถถูกติดตาม วิเคราะห์ และแม้แต่ถูกจำกัดได้ เมื่อมองลึกลงไป ความจริงแล้วเงินสดอาจไม่ได้หายไปในทันที แต่จะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยระบบที่สะดวกกว่า รวดเร็วกว่า และเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีได้มากขึ้น บางประเทศอาจใช้เวลาอีก 10-20 ปีกว่าจะเข้าสู่สังคมไร้เงินสดเต็มรูปแบบ คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่า เงินสดจะหายไปเมื่อไหร่ แต่คือเมื่อถึงเวลานั้น เราพร้อมที่จะยอมรับโลกที่เงินเป็นเพียงข้อมูลแล้วหรือยัง เพราะแม้โลกไร้เงินสดจะทำให้ชีวิตเรายากขึ้น แต่ก็ทำให้เราต้องเผชิญกับความเสี่ยงใหม่ๆ ทั้งจากการพึ่งพาเทคโนโลยี ความเหลื่อมล้ำทางสังคม และการสูญเสียความเป็นส่วนตัวทางการเงินที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนี่คือประเด็นสำคัญพยายามสะท้อนให้เราเห็นว่า โลกอนาคตที่เงินสดกำลังจะกลายเป็นอดีต และเงินที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน จะเป็นเพียงตัวเลข และข้อมูลบนโลกดิจิทัลที่เราไม่สามารถจับต้องได้อีกต่อไป